คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะ ปักหลังเดือนเมษายนตั้งแต่วันนี้วันที่ 17 เมษาถึง 30 เมษายนนะคะ เป็นดวงความรักของชาวธาตุน้ำเนาะมีนกรกฎพิจิกนะคะ นับแบบไทยจะดูแบบลัคนาหรือราศีก็ได้นะ อันดับแรกนะคะ เปิดไพ่พลังงานความเป็นตัวตนของชาวธาตุน้ำก่อนคุณเจออะไรนะคะ แล้วถัดไปก็เป็นการเปิดพลังงานนะของคู่ของคุณหรือคนที่จะเข้ามามีความเกี่ยวข้องมีความผูกพันกับคุณในช่วงนี้นะคะ สุดท้ายเราก็จะเปิดแนวโน้มความสัมพันธ์เนาะ ระหว่างคุณนะคะกับคนรักของคุณนะ จะเป็นยังไงในเดือนเมษายนนี้ปักหลังนะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เปิดมาจะหมดแล้วถือว่าจบสวย จบสวยเลยนะคะอ่ะ เริ่มที่ พลังงานของชาวธาตุน้ำก่อนเนาะสิ่งที่คุณเจอและเป็นอยู่นะคะไพ่ใบแรกเนาะได้ไพ่ The Tower นะคะ Two of Swords 4ไม้เท้าแล้วก็ราชาถือถ้วยนะ เหตุการณ์ที่คุณเจอในตอนนี้หรืออาจจะเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะไพ่ The Tower บอกว่าคุณมีความไม่มั่นคงเรื่องของความรู้สึกแล้วก็ เรื่องของความสัมพันธ์เองนะคะมันดูโครงเครงมันดูแบบ วางตัวลำบากนะคะประคับประคองได้ยากแล้วก็ยากที่จะตัดสินใจด้วยนะคะไพ่ Two of Swords ใบนี้ขึ้นมาเนาะแต่ลึกๆเนี่ยคุณก็รู้สึกว่ามันก็ยังดีอยู่ที่ระหว่างคู่ของคุณเนี่ยมีการหันหน้าคุยกันมีความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะเขาเองหมายถึงว่าคนรักหรือคนที่คุณคบอยู่เนี่ยเขาก็ ใส่ใจดูแล take care เป็นอย่างดีนะคะไพ่ King ถ้วยเนาะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะดูไม่น่าไว้ใจดูไม่มั่นใจก็ตามนะในความตัดสินใจไม่ได้มันก็ยังมีบางอย่างที่แบบ ทำให้เห็นว่าพยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่นะคะส่วนในฝั่งของเขานะคะ หมายถึงคู่รักของคุณน่ะเนาะ คนคุยก็ได้นะคะ Six of Wands Seven of Swords นะคะ Two of Pentacles เข้าใจเลยเพราะว่าในฝั่งของคุณเป็นสองดาบนะคะส่วนฝั่งเขาเป็นสองเหรียญ เป็นความหมายที่คล้ายกันนะคะความหมายเหมือนกันเลยก็คือตัดสินใจไม่ได้เลือกไม่ถูกนะคะส่วนของเขาเนี่ย อาจจะมีการเงียบหายไปบ้างหรืออาจจะไม่ได้พูดทั้งหมดที่อยู่ในใจบ้างนะคะแต่ว่าเขาต้องการกลับมาหาคุณหรืออะไรก็ตามที่พูดคุยกับคุณเนี่ยอยากจะพูดคุยแต่สิ่งดีๆหรือบางอย่างที่คุณถามไปแล้วเขาไม่ได้ตอบเนี่ยขอให้รู้ไว้เลยว่าเขาทำไปเพื่อรักษาความรู้สึกของคุณรักษาความสัมพันธ์นี้เอาไว้นะคะก็คือยังอยากที่จะให้เราแบบ มีความร่วมมือมีความรักความสามัคคีกันเนาะไพ่ The World คือ ไม่ว่าก่อนหน้านี้มันจะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนก็ตาม แต่เขาก็ต้องการให้มันประสบความสำเร็จคือ complete อะไรอย่างเงี้ยดูเขามีความพยายามพอสมควรนะคะ แล้วก็ อย่างที่บอกว่าบางอย่างเนี่ยมันก็ต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของความลับนะ บางอย่างที่มันยังไม่ถึงเวลาที่ต้องเปิดเผย แล้วก็อย่าไปบังคับบีบเค้นเขาเลยนะคะ เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้มีประโยชน์ในความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้เนาะ ทีนี้แนวโน้มความสัมพันธ์หลังจากนี้นะคะ ได้ไพ่ที่สวยมากๆเนาะ ไพ่1ไม้เท้า1ดาบนะคะ Eight of Swords เนาะ The Empress แล้วก็8เหรียญ นั่นหมายความว่าไม่ว่าพวกคุณนะจะเดินดำเนินความสัมพันธ์ไปในลักษณะไหนก็ตามนะคะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่คงที่ สม่ำเสมอ แล้วก็เขาจะให้เกียรติคุณ มีความชัดเจนนะคะ ในคนที่คุยกันแล้วแล้วแบบว่า มันเคยไม่ชัดเจนก่อนหน้านี้ตัดสินใจไม่ได้นะคะ หลังจากนี้เนี่ยคุณก็จะได้รับความชัดเจนและได้คำตอบในความสัมพันธ์นี้เขาก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนึกออกไหมหมายถึงว่าหลังสงกรานต์เนี่ยเมื่อคุณได้รับความชัดเจนแล้วเนี่ยมองว่าเขาจะทำให้มันดีขึ้นในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็เขาจะทำดีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนก็ตาม เขาก็จะ support ความสัมพันธ์นี้ให้มันแบบให้มัน complete อย่างที่เขาต้องการนะคะไพ่ The World นี้มาเนาะแล้วก็มันมีไพ่ The Magician นะคะมาปิดเนี่ยไพ่ใบนี้หมายถึงว่า คือมันไม่ใช่แค่การ คุยกันแล้วก็ ระบายอารมณ์ความรู้สึกที่มี แต่ว่ามันอาจจะมีการ search หาข้อมูลนะคะ หรือว่า ฟังไลฟ์โค้ชต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องความรักเนี่ย เพื่อที่จะเอามาปรับใช้ กับความรักในครั้งนี้กับคุณอะเนาะมันประมาณนั้นนะคะ เหมือนว่าเขาได้เลือกแล้วได้มีความชัดเจนแล้วอะไรเงี้ยว่าจะยกให้คุณเป็นคนสำคัญ เขาก็ต้องหาวิธีที่จะแก้ไขนะคะ แล้วก็ป้องกันไม่ให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยมันผิดพลาดนะคะ หรือว่ามันกลับไปเป็นอะไรที่แย่ๆอีกเหมือนในอดีตเนาะ อันนี้คือดวงความรักนะคะ ปักหลังของชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกเนาะก็มีประมาณนี้นะคะ ถ้า คุณฟังแล้วคุณรู้สึกว่าพลังงานมันตรงกันกับคุณแล้วต้องการให้ คำทำนายนี้มันเป็นของคุณนะคะ อย่าลืมน้อมรับคำทำนายไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะคะ